ว่ากันว่าเส้นทางสู่ความสำเร็จน่ะมันไม่สบายหรอก เพราะความสำเร็จอ่ะอาจซ่อนอยู่ในที่ลึกลับซับซ้อน ต้องบุกป่าฝ่าดงเข้าไปหา แต่ไม่ใช่สำหรับผู้ชายคนหนึ่ง เพราะสิ่งใกล้ๆตัวที่คนทั่วไปมองไม่เห็นค่านี่แหละ ที่สร้างมูลค่าความสำเร็จให้เขาได้มากมายหลายร้อยเท่า เหมือนเส้นผมบางเทือกเขาทั้งเทือกก็ว่าได้ ว่าแต่ อยู่ไหนอ่ะ เขาเนี่ย ตอนนี้ผมกำลังตามหาของบางอย่าง ซึ่งได้ข่าวว่ามันมีมูลค่ามหาศาล ทั้งยังหอม หวานและกินได้ด้วย มันต้องเป็นกลิ่นของมันแน่ๆมันต้องใช้แน่ๆครับ โอ้ นี่ไง สมบัติแห่งขุนเขา ขี้ชะมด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 นี่แหละฮะคุณผู้ชม สิ่งที่ผมตามหามาตลอดวันนี้ จะกินแล้วนะครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวครับอย่าเพิ่งกินยังกินไม่ได้ครับ
จะกินแล้วเฟรมผมไม่รอแล้วผมตามหามันมาตลอดวันเลย
อย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เฟรมอย่าห้ามเราเฟรม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เฟรมโอเคในเมื่อคุณห้ามขนาดนี้ไปก็ได้ ก่อนหนึ่งอยากถามเลยว่าเฟรมเนี่ยทำธุรกิจอะไรอยู่บ้างครับตอนนี้
ทำกาแฟชะมดครับ
ข้อดีของมันที่แตกต่างจากกาแฟอื่นๆเนี่ยมันคืออะไร
ชะมดกินกาแฟเข้าไปใช่ไหมครับ
ครับ
ในระหว่างที่กินเนี่ยก็ดูดซึมโปรตีนออกไปทำให้ไม่ขม
แสดงว่าถ้าไม่ขมรสชาติมันยิ่งดีขึ้นเพราะว่าไม่ต้องใส่น้ำตาลแล้วมันก็มีกลิ่นหอมด้วยผมได้ยินมา
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นกลิ่นเฉพาะของชะมดคาเฟอีนก็น้อยลงคนที่กินกาแฟแล้วใจสั่นเนี่ยก็กินได้ครับปกติกาแฟทั่วไปโลละสามร้อยสี่ร้อย
อืม แล้วถ้ากาแฟชะมดล่ะ
ห้าหมื่นถึงแสนหนึ่งครับ
<coughs> เรื่องของลูกค้าเป็นยังไงบ้างมีคนมาซื้อล็อตแบบใหญ่โตโอฬารขนาดไหน
ก็เป็นแบรนด์แบรนด์รถหรูสั่งทีก็สั่งหลักล้านขึ้นนะครับ
ทำไมถึงตั้งชื่อว่า Blue Gold
มันเป็นชื่อนกพันหนึ่งครับนกแก้วมาคอ
คือนอกจากชะมดแล้วที่นี่เลี้ยงสัตว์อย่างอื่นด้วยครับ
ใช่ครับมีม้าแล้วก็มีหมูมีวัวที่เน้นหลักๆก็คือม้านะครับเลี้ยงเพื่อส่งไปบำบัดเด็กออทิสติกเพื่อฝึกสมาธิพัฒนาเขา
อืม เลี้ยงชะมดเลี้ยงม้าเลี้ยงวัวต้องเลี้ยงผมอีกสักคนก็ได้พอไหวแหละ
ช่วงนี้คนงานขาดพอดี
มาทำธุรกิจกาแฟได้ยังไงครับเนี่ย
ตอนแรกก็อยากช่วยที่บ้านนะครับ ก็เลยศึกษาว่าจังหวัดนครพนมเนี่ยจะทำธุรกิจอะไรได้บ้างที่จะแตกต่างกับที่อื่นก็คือมีจุดผ่อนปลนค้าขายกับลาวได้โดยไม่เสียภาษีศึกษาดูของอินโดครับของเขาเนี่ยทำมานานแล้วแต่ในไทยเนี่ยยังไม่มีเลย
อืม มันถ่ายออกมาแล้วเนี่ย
ครับ
มีกรรมวิธีอะไรที่ทำให้เกิดเป็นกาแฟถุงหนึ่ง
เอามาก็ต้องตากแดดก่อนแล้วก็แกะเมล็ดก่อนครับแกะทีละเม็ดทีละเม็ดเลือกเม็ดที่แบบไม่เสียครับเอาไว้เตรียมคั่ว
ผมรู้สึกอยากจะลองชิมมันสักครั้ง
ไปไปต้มเลย
ไป ไปต้มกาแฟชะมดกินกันเว้ยเฮ้ยพวกเรา แดบลูโก
แดบูเกิลครับ
สถานที่จิบกาแฟยามบ่ายของเรานี่ถือว่า
ชิลมาก
ยอดเยี่ยมไปเลยทีเดียว ความแตกต่างที่ต่างกับกาแฟชะมดเจ้าอื่นๆคืออะไร
คือที่อื่นเขาจะเลี้ยงแบบขังจะได้คุณภาพที่ต่ำของผมเนี่ยครับเลี้ยงปล่อยตามไร่แบบนี้
อืม
ก็มีผลไม้มาให้กินบ้างให้ชะมดเลือกกินชะมดก็จะเลือกแต่ผลที่สุกๆนะครับ
ซึ่งแบบนี้มันก็ส่งผลดีกว่าสิ
ใช่ครับได้แต่คุณภาพเลยที่อังกฤษนะครับห้ามเอากาแฟขี้ชะมดที่ได้ผลผลิตมาจากการขังแบบระบบปิดนะครับ
อืม
ไม่ให้ขาย มีปัญหาเรื่องการเจ็บป่วยของชะมดนะครับหนาวหรือฝนตกหนักๆก็ป่วยตายไปมันเป็นความท้าทายนะครับที่ผมแบบต้องเจออะไรพวกนี้
ทำไมเฟรมถึงเลือกที่จะมาเรียนคณะ BUSEM ครับ
คณะนี้ครับเป็นคณะการสร้างเจ้าของธุรกิจ แห่งแรกในไทยครับหลักสูตรที่มาจากมหาลัยผู้ประกอบการอันดับต้นๆของโลกเลยครับเราได้เรียนแล้วก็คิดตามตลอดคิดถึงธุรกิจของเราบรรยากาศการเรียนก็ดีนะครับมี connection ลูกเจ้าของกิจการเจอเพื่อนเจออาจารย์เจออะไรแบบนี้คือเขาช่วยกัน
นอกจากเพื่อนๆจะช่วยเราแล้วเนี่ยอาจารย์ช่วยเรายังไงบ้าง
ก็คือผมเนี่ยไป present ให้อาจารย์ฟังอาจารย์ก็เลยอยากช่วยแล้วก็พาไปหานายกสมาคมเชฟกระทะเหล็กแกเป็นคนที่ค้นสูตรให้พาไปติดต่อรายการของช่องสามเรื่อง
ครับ
packaging นะครับอาจารย์คือหาโรงงานให้ว่า เราสั่งจำนวนน้อยๆเนี่ยสั่งที่ไหนผมเนี่ยคือถ้าไม่ได้อาจารย์จากม.กรุงเทพเนี่ยคงยังมาถึงจุดนี้ไม่ได้ ตอนยังเด็กคือที่บ้านเป็นหนี้ห้าสิบล้าน
เดี๋ยวนะห้าสิบล้าน
ครับ พ่อกับแม่เนี่ยไปทำธุรกิจที่ลาวแล้วโดนโกงครับไม่จ่ายเงินแล้วก็พ่อก็มาเสียด้วยคือแบบอุบัติเหตุครับบ้านที่อยู่เนี่ยก็คือโดนเป็นบ้านของฝั่งญาติพ่อนะครับเขาก็เลย
ครับ
ไล่ที่ออกมาไม่ให้อยู่ตอนนั้นคือมีเงินแค่ห้าสิบบาทแล้วก็ไข่ไก่ฟองหนึ่ง
เราเริ่มต้นการปลดหนี้ห้าสิบล้านนี้ด้วยอะไรฮะ
ก็ช่วยแม่ขายพวกอุปกรณ์ก่อสร้างอะไรที่ยังเป็นธุรกิจเดิมอยู่ครับ
ครับ
จบมสามก็ออกไปเรียนพวกปวชอะไรแบบนี้เพื่อจะได้มีเวลาว่างมาช่วยแม่มากขึ้นใช้เวลาอยู่กับสามปี สองสามปีก็ปลดหนี้
ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมาแล้วเป็นรู้สึกยังไงบ้างกับการที่เราเป็นเจ้าของธุรกิจที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่ยังเรียนอยู่
ก็รู้สึกว่าเริ่มต้นก่อนเร็วกว่าครับคือเราได้ทำธุรกิจตอนอายุยังน้อยๆเนี่ยก็คือ เริ่มแซงคนอื่นไปละ
แต่ผมรู้สึกว่าเออเวลาพูดเรื่องแบบนี้แล้วเราจะรู้สึกว่าเอ้ยผมภูมิใจอะไรเงี้ยมันคงแบบ
ครับ
นิดนึงอ่าไม่เป็นไรผมภูมิใจในตัวคุณ
ครับ
ผมพูดแทนคุณเลยอนาคตต่อจากนี้ไปเนี่ยเฟรมวางแผนที่จะทำอะไรอีกบ้างฮะ
ผมอยากมีร้านกาแฟแล้วก็มีความเป็นสวนสัตว์พ่อแม่พาลูกมากินกาแฟแล้วก็ดูชะมดด้วยว่าตัวชะมดที่คุณกินขี้มันอยู่เนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงอย่างต่ำสักสิบสาขาก่อนแล้วก็ส่งออกกาแฟชะมดไปต่างประเทศครับ
เฟรมคิดว่าอะไรที่ทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จตั้งแต่ตอนที่ยังเรียนอยู่
ความคิดสร้างสรรค์ครับเราอยู่ในตลาดเดียวกันก็จริงอยู่แต่เราจะเด่นขึ้นมาทันทีเลยถ้ามีความคิดสร้างสรรค์
คิดแบบเจ้าของเนี่ย มันคืออะไรฮะ
คุณต้องคิดเป็นเจ้าของกิจการนั้นๆคิดเป็นเจ้าของบริษัทนั้นนะครับลงมือทำเลยครับอย่าผัดวันประกันพรุ่งแล้วก็ได้กำไรเนี่ยก็ดีแต่ถ้าเกิดขาดทุนเนี่ยเจ้าของก็ต้องแบกรับความเสี่ยงตรงนั้น
และนี่นะฮะคือเฟรมที่เขากล้าที่จะเสี่ยงมีเป้าหมายมีแรงผลักดันและที่สำคัญกล้าที่จะคิดต่าง ขอบคุณนะครับที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ ความสำเร็จที่หอมหวนแบบนี้ ใครล่ะจะไม่อยากเป็นเจ้าของ แล้วใครจะไปคิดล่ะครับว่ามันมีที่มาจากชะมด ถ้าเฟรมไม่คิดต่าง เฟรมคงไม่อาจเป็นเจ้าของความสำเร็จได้อย่างทุกวันนี้ และไม่ว่ารสชาติความสำเร็จของเพื่อนๆจะเป็นแบบไหน มาต่อยอดความคิดสร้างสรรค์ คิดแบบเจ้าของที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพ แล้วมาลิ้มลองรสชาติความสำเร็จของตัวเองกัน